วันนี้ก็เป็นวันที่สองเดืเดินเสียงหาคมสำหรับวันนี้ก็คงจะพูดให้ํำคาญนิดหน่อยดีไหมเพราะว่าถ้าจะเอาพระสูตรเข้ามาแทรกคงจะไม่มีเวลาตั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันมีญาติโยมพุทธบริษัตรถามเรื่องกรรมาฐานก็วันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้นในด้านสมถภา,าวนา คือการเจริญกรรมฐานก็หมายถึงการทำสมาธิสมาธินี่ก็มีหลายขั้นขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณ้ิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยขั้นที่สองอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดชานขั้นที่สามอัปนนาวสมาธิสมาธิขั้นชานขึ้นไปแต่ขั้นชานนี่ก็มีชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปประชาน แล้วก็รูปปานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปปานสี่รูปฌานสี่เป็นแปดแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องต้น <c oughs> เบื้องต้นมีความสำคัญคำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจคำว่าสมาธิจริงจริบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ตถาคตนำมาสอนไม่จะนำอย่างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว <c oughs> แต่ก็นํามารวมสอนให้เพื่อเกิดด้านกุศลนั่นเองแต่ความจริงสมาธิทุกคนมีอยู่แล้วเพราะสมาธิประกการตั้งใจตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทํางานตั้งใจพูดตั้งใจทําอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมดแต่ว่าสมาธนนินั้นไม่อยู่ในด้านของกุศลถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกมิจฉาสมาธิ ถ้าทำมาในด้านกุศลเดียวสมาสมาธิเอยคำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะลำคัญในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อยคำว่าสมาธิเล็กน้อยนี่มีการทรงตัวไม่ได้แน่นอนนักการฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมดให้ใช้อนาปานุสิสติก่อน <c oughs> คำว่านาปานุสติก็คือลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกให้รู้ว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าขณะใดที่จิตกัมมรดาญาโยมพระบริษตททุกคนยังรู้ลมหายใจเข้ายังรู้ลมหายใจออก เวลานั้นไม่มีรมอื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชี่ยวจิตเป็นสมาธินานาปานุสตินี่การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิทรงไม่ได้นานอย่างเราต้องการจะรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหรือว่าภาวนาร่วมมันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียวนาทีหนึ่งบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมาก อารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่นคิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากรู้ให้ใจเขาออกเผลอไปเมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานาน,นักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้ที่มคนานิกาสมาธินี่ทว่ากันถึงอานิสงส์ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้ คืออรมรู้ลมหายใจเขาออกได้บ้างไม่นานนักรู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนักแต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชินแต่ก็สรงไม่ได้นานอย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสง์ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนนปริชาติไปไหนวะที่นี่น่าคุยไปวัดธาตุทองถามว่าตายแล้วไปไหนแต่บอกอารมณ์ของคณิกาสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ ก็าอาจจะเป็นเทวดาขั้นภูมิเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่แต่รวมความว่าถ้ายาิโยมพระตบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิกะสมาธิอย่างกับเรารู้ลมให้ใจเขาออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยภาวนาที่ใช้กันจนชินและนิยมในการใช้ก็คือพุทโธแต่ว่าในที่นี้ไม่บังคับรวมการภาวนาและยาิโยมนะใครภาวนาอย่างไหนคล่องใช้ได้หมด แต่ว่าทางเขาฝึกใหม่ๆในตอนแรกแรกเขาใช้คําว่าพุทธโธคําว่าพุทธโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ําเป็นกรรมฐานที่สูงมากพระพุทธโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเขาเรียกวพุทธานุสติกรรมฐานถ้ <c oughs> าก,กําลังใจเขาประดาญาโยงพุทธบริษัททรงกําลังใจชินในพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธรลา้ายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าเวลาให้ใจเข้าออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะ <c oughs> อย่าบังคับลมให้ใจแต่บางทีลมให้ใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูกเรื่องลมให้ใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย <c oughs> ร่างกายเขาพอใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็ตามปล่อยแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบ ถ้าท่านชำนาญน,นาปานุติแค่เล็กน้อยพระพุทโธด้วยอย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตายกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อยทุกคนไม่จะทำบาปมามากแสนมากเว้นไว้แต่อนานันตริยกรรม <c oughs> คำว่าอนานันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนัก <c oughs> เช่นทำพุทธเจ้าให้หอบโรหิตทำสงให้แตกกัน ข้าพระหันข่าพ่อข่าแม่ทําสังฆเพศคือทำสง์ให้แตกกันนี้ตนถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ <c oughs> ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างใหม่ภาวนาบ้างแต่มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลาหรือว่าภาวนาว,ว่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรก แล้วก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงไม่กันตัวอย่างที่น,น,นี่เป็นนว่าพวกเราญาติโยมพุทธบริษัทนี่ถ้าภาวนาว่าพุทโธก็ดีถ้าเห็นว่าพุทธรูปก็าตามทุกคนมีความเคารพสำหรับคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพมาก่อนแล้วก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพด้วยต้องการให้ท่านช่วยพ้นจากความทุกข์คือป่วยไข้ไม่สบาย เพราะว่าป่วยหนักใครๆก็รักษาไม่ได้แต่พ่อแม่ก็ไม่หาหมอรักษาทรัพย์สินมีก็เป็นลูกมาหาเศรษฐีทรัพย์ินที่มีพ่อแม่ก็ใช้ได้ทรัพย์ไม่กล้าซื้อยาจากตลาดเพราะเกรงว่าจะแพง <c oughs> ไม่กล้าหาหมอเกรงจะสิ่งงินมากก็เก็บยามารักษาลูกลูกเห็นว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินก็ดีไม่เป็นที่พึ่งของตนแต่กูน,นี้เขาไม่ได้นับถือพทธศาสนา ทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยไปเมืองนั้นเดินผ่านหน้าบ้านเขาเขาก็ไม่เคยยกมือไหวแต่ว่าเวลาใกล้จะตายจริงๆมาทุกขเวทนามากเขาก็นึกว่าคนเข้าลือกันว่าพระสัมมโคโดมพุะใจดีเมตตาไม่ว่าใครเวลานี้เราป่วยหนักคอยพระสัมมโสัมมาช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์เคยหายจากโรคเวลานั้นเขานึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ม่ไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพแต่เขาก็มาเอือนงตายไปเวลานั้นพอดีเพราะสันการการตายเวลานั้นที่นึกถึงพระเจ้าอยู่ไวแต่บุญน้อยนิดเดียวก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวันโลกมีวิมานทองคำไปที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีต่างหูเกลี้ยงคำว่าต่างหูเกลี้ยงเป็นทองคำล้วนไม่มีเครื่องประดับ <c oughs> มีนาวามัตเตกลีเทพบุตร เออม่ไ้พูดมาถึงตอนนี้ก็ขอพูดต่ออีกหน่อยต่อหน่อยได้ไหมฟังมามากเลยนะลืมยังก็เป็นนั้นว่าขอต่ออีกหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อเขามีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกตายไปก็นักอยากจะให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ทีเวลาตอนเช้าตื่นใหม่ๆ่ล้างหน้าเสร็จก่อนบริโภคอาหาร ก็ไปยืนที่ปากหลุมรกุหลุม,ลมปากหลุมศพที่ฝังลูกไปพันนาคอยลูกกลับมาตามเดิมสําหรับมัตตกุณีเทพบุตรเ่ินมเป็นลูกชายอยู่ที่บนวิมานก็พิจารณาตัวเองว่าเราเกิดเป็นเทวดามีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีจังหูเกลียงเป็นทองเกลียงเพราะอาศัยบนอะไร ก็ทราบว่าตนเองนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศั์สดาไม่เคยมีความครบรพมาก่อนไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้แต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงอยากให้ท่านมาช่วยหายจากป่วยไข้ไม่สบายเพราะใสเพียงเท่านี้เป็นบุญเป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดาได้ก็มองมาดูเมืองมนุษย์เห็นพ่อไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปากหลุมเธอก็มีความรู้สึกว่าพ่อของเรา เมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีเราป่วยไข้ไม่สบายยาก็ไม่กลา้าซื้อจากตลาดหมอก็ไม่กล้าหากมามาษาเป็นคนทรัพย์สินจะหมดเวลานี้เมื่อเราตายก็มาคนคนครังให้เรากลับต้องไปปรอมาณพ่อเธอยังแปลงกายคล้ายๆกับคนเดิมลงมาใกล้ๆเธอก็ยืนร้องไห้บังพ่อร้องไห้เธอก็ร้องไห้ ท่านผู้เท่าเห็นคนชายหนุ่มร้องไห้ก็สงสัยว่าเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายแต่ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มาร้องไห้ถึงใครก็เข้าไปถามถามว่าโพบิษะบุรุกบรรษผู้เจริญเธอร้องไห้เพื่อเรื่องอะไรเธอก็ถามท่านผู้เท่าว่าท่านร้องไห้เพื่ออะไรท่านผู้เท่าสมหาสิถีก็บอกว่าร้องไห้ถึงถึงลูกลูกที่ตายไปอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ เธอคนนั้นก็ตอบว่า <c oughs> ผมมีรถทองคำอยู่หนึ่งคันสวยงามมากยังหาล้อไม่ได้อยากจะได้ล้อถ้ามหาเศรษฐีก็คิดว่าชายคนนี้รูปร่างคล้ายๆล,ลูกของเราถ้าเราได้ไว้เป็นลูกบนธรรมจะทำให้เราจะสบายใจมากยึงถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำหรือล้อแก้วมณนนีจะหาให้ แม้แต่คุณบันมันีเทพบุตรก็บอกนึกในใจว่าพ่อของเราเมื่อเราอยู่แม้แต่ยาก็ไม่กล้าซื้อกลัวเสียเงินเฮเราแปลงกายคล้ายๆลูกคนเก่ากับเสเสิสรฐแม้แต่ล้อทองคําและล้อแก้วมนันลีเออยึงแกล้งพ่อบอกว่าที่ผมต้องการไม่ต้องการอย่างนั้นครับเพราะรถผมมันสวยมากผมอยากจะได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อข้าดล้อเีแต่พราหมณ์ฟังแล้วก็ตกก็โกรธทีดว่าเขาบอกว่า ใครมีใครบ้างที่ต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ไอคนที่ต้องการอย่างนี้ก็มีคนประเภทเดียวคือคนบ้าชายหนุ่มแปลงมาก็บอกว่าผมต้องการดวงจันยทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแต่ว่าคุณลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหมแต่ตามก็บอกฉันไม่เห็นเลยก็ถามว่าคนที่ต้องการสิ่งที่มองเห็นก็คนที่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นนี่ใครมันบ้ามากกว่ากันใช่ไหม จบจบยังยังไม่จบเขาเล่ารันรัดเวลามีน้อยว่าจะไม่มีประสูบนะมาเข้าจนได้น,นะก็เป็นนั้นว่าในที่สุดเธอก็ประก,กาศตัวว่าตัวเองนะคือมาตยกรณีที่บดที่มะลูกชายเวลานี้ไปเกิดปิฏิวดาบนสวรรค์ชันเดวดึงสติวโลกท่านพ่อก็ถามว่าเธอไปเกิดได้เพราะบุญอะไรเธอก็ตอบว่าอาศัยพระสัมปนะโคดมนึกถึงพระพยยุทธเจ้าเขาสัมปนะโคดม ก่อนจะตายพ่อก็บอกว่าเธอไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศทําไมจะมีบุญเธอก็ยืนยันบอาแค่นึกถึงว่าต้องการรักษาโรคก็คเป็นเทวดาได้จึงแนะนําพ่อบอกว่านับตนาบััินี้ต้นไปเห็นละละทัทธิเดิมกลับไปนิยมนับถือพระพุทธเจา้าคือพระสมณะโคโดมกับภระาวกจงสมาทานศีลจงฟังเทศจงใส่บาตร ในที่สุดเธอก็ลากลับไปเป็นเทวดาแล้วก็ลากลับไปพ่อกลับมาบ้านก็สั่งแม่บ้านมาทำกับข้าวมากๆหุงข้าวมากๆวันนี้วันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคดมพระสาวกในที่สุดพราหมณก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่การไปเฝ้าพระเจ้าคำัาท์คำว่าเฝ้านี่สภาพมากเกินไปถือว่าเขาไปหาพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเวลานั้นคนก็มีสองพวก พวกเดิมของเขาที่มบถือพระเจ้าอยู่ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะดูพรามคนนี้ไปย่ำยีพระสมณโคดมอีกพวกหนึ่งที่นับถือพระเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะไปดูพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าแสดงธรรมพรามคนนี้ให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นว่าคนที่ไปดูไปไปตามพรามนั้นก็เป็น,นคนสองพวกด้วยกันพอไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ถามเขาก็ ถามว่าพระสมณะโคดมเขาเวลานั้นถ้าเรียกชื่อกันแสดงการไม่เคารพนะถามว่าพระสมณะโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านคนที่ไม่เคยฟังเทศจากท่านคนที่ไม่เคยใส่บาตรให้ท่านแต่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้ไปเกิดบนสวรรค์มีไหม <c oughs> พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่ไม่เคยยกมือไหว้สถาคต <c oughs> คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศแต่ว่านึกถึงชื่อสถาคตอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดระสวรรค์ไม่ชนะร้อนนับพันน้บหมื่นนับเป็นกโก,ก้ธท่านก็บอกว่าเมื่อตอนเช้านี่พราหมณ์ไปพบมาแล้วใช่ไหมในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมาศรราสต์ด้ก็ทรงนึกถึงมัตตกุณีเทพบุตร ว่าคอ้มัตตกุณีเทพบุตรจงมาพร้อมวิมานเรียกนะไม่ใช่ในกระเรียกเฉยๆเรียกให้คนื่นได้ยินว่าเวลานี้มัตตกุณีเทพบุตรอยู่อยู่ท่านดาวดึงจงมาที่นี่พร้อมด้วยวิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมัตตกรณีเทพบุตรวิมานของมัตตกุณีเทพบุตรก็ลอยมาท่านนั่งอยู่ข้างบนพอเข้ามาใกล้องค์สมเด็จพระโตศพลมัตตกุณีเทพบุตรก็ลงจากวิมานมาไหว้พระเจ้า เมื่อกราบแล้วองค์สมเด็จพระเทแก้วก็ทรงเทศเมื่อเทศจบปรากฏว่าตระณลีเทบุตรเป็นบรสดาบัน <c oughs> รามพ่อก็เป็นมรสดาบันคนที่ไปยืนฟังทั้งสองฝ่ายก็เป็นพระโสดาบัน,นเป็นมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าแม้แต่ญาติโยพมพทธตริษัทเจริญกรรมฐานขั้นคณิกะสมาธิแม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กน้อย แต่อย่าลืมว่าทุกคนก่อนที่จะภาวนาก่อนจะรูล้ลมให้ใจเขาออกทุกคนก็มีความเคารพในพระทธเจ้าอยู่แล้วอย่างมาตกุณฑลีเทีบุตรนี้เขาไม่เคยเคารพมาก่อนแต่หลังจากนั้นทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาตั้งใจรูล้ลมให้ใจเขาออกถ้าบังเอิญเวลาจะตายท่านนึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียวก่อนหน้าจะตายไม่ใช่ใกล้ตายเลยทีเดียวนะนั่นก็หมายความว่าขณหะที่ป่วยใหม่ๆ ย่งเกิดไม่ไว้วางใจตัวเองก็ตามหรือว่าการชินกับการภาวานาก็ตามนึกถึงคําว่าพุทโธแล,ล้วลมหายใจเขาออกด้วยความเคารพด้วยความจริงใจถ้าทําอย่างนี้เวลาตายเวลาวนั้นเขาญาติโยมพระทริรัษจะไม่ไปนรกนี่ก็ถือว่าเป็นผลของกติกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย <c oughs> อย่างมัตตโกรีเทพบุตรนี่นเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวแล้วไม่จะมีความเคารพแต่เขาไปสวรรค์ชช่นดาวดึงได้เราก็เช่นเดียวกันเรื่รงหลวงพาวสมาธิในตอนต้นเรียวคณิกาสมาธิแม้ว่าจะทาได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจก็มีหลายท่านบอกว่าจิตมันสงบไม่พอท้อใจเลยเกินค็จริงไม่น่าจะท้อเพราะาการจเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา <c oughs> ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิคำว่าอุปจารสมาธิเนี่ยแปลว่าสมาธิเฉียดชานใกล้ๆชาแต่ยังไม่ถึงชาแต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติปีติคือความอิ่มใจเวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่ไนายพอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้ทีเรียกว่าปีติรลอุปจารสมาธิ พอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ก็มีขั้นอาการงองปีติมีห้าอย่างวันนี้ญาติโยมถามเรียเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจอาการงองปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองกล้าวเวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู่สาส飒ลุกขนลุกมากบางน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่งอาการที่สองน้าตาไหล ภาวนาไปก็ดีใจใตก็าตามขนาดที่เจริญทั้งกรรมฐานทั้งกองนี้แล้วบางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็าไหลและบางขณะที่ทำไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็าไหลที่บางวันนี้มีคำถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ <c oughs> น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติ อาการที่สามร่างกายโยกคลงโยกไปโยกมาโยกขนาดโยกขลังสจิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะอาการที่สี่ปีติที่สี่มีการเต้นเหมือนปลุกพระแล้วบางทีตัวลอยหัวอากาศอาการที่ห้ามีจิตทรัพยซ่านรนุษสึกสู้ซ่ากายเบาอันดับแรกจะซื่อสุขหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น ล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกาย <c oughs> ไม่รู้สึกว่ามีตัวจะรู้สึกมีหัวแต่หัวมันใหญ่แต่ใจสบายที่สุดอันนี้แปลงกายก็ปีติที่ห้ากลวงความอาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งขนลุกสู่ซาสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวลอยอ,อากาศและเต้นปรับปรับปรับก็บบบบบตามห้ามีอาการทราบช่านทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น คอยปล่อยไปเป,ปเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจอาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมากเวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌานมันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะบางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปแต่จิตสงบมีอาการนิ่ง,ม,งมีจิตสงบดีตอนนี้สงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ตอนทีจิตจะเข้าถึงฌานือไม่เข้าถึงฌานยให้สังเกตตามนี้ถ้าบรรชานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌานสังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีรมไปสุขแต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาต้าโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่างเสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงทุนนักเขาเสียงอะไรทั้งหมด,ดหมดได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌานถ้หาหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเขาออกย่งมียังรู้อยู่ยังมีการ,าราภาวนาสมุทธารภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่กับลมหายใจเขาออกแต่ลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าจะเบากับปกตินิดหน่อยต่อไปแ้ากำลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ถ้าว่ากันถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยนจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะตามหลักวิชาเนี่ยชานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือหนึ่งวิตกสองวิจารสามบีติสุขห้าเอกคตาเป็นบาลีหมดรู้เรื่องไหมคนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึกนึก สองวิจยัยคัดไตรตรองสามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมากห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่งคือในหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าท่านลมอารมณ์จับลมหา้ใจเข้าออกก็ดีเขาวนนายก็ตามจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่นแม้จะมีเสียงมารบกวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียงจะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้แปองการของฌานที่หนึ่งพอ,อถึงอาการเขาฌานที่สองฌานที่สองนั่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกตาวิตกวิจารหายไปคําว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอาจามาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้วแล้วก็เป็นนักเทศด้ดยไม่ได้เรื่องก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเองเคืออารมณ์ละเอียดขึ้นลมให้ใจเบาลงคําว่าตัดมีตกศัว,วิจัยยังไว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนาตัวรู้ว่าภาวนาถูกลพิอตัวนี้หายไปเลยตรวมความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คาภาวนาหายไปไม่มีคาภาวนาในการเริ่มต้นเราภาวนาจริงจิตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของชานที่หนึ่งแล้วตามลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงชาทีสองปั๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหายจิตสงบเฉยแต่มีรมสูงกว่าอิ่มอิ่มเอิบกว่ามีความแนบสนิทกว่าดีกว่าชานที่หนึ่งมากถ้าถึงชาทีสองใหม่ๆพอสักวัาเดียวหนึ่งชาทีชาีสองเคลื่อนตัวคลายตัวล่นมาถึงชาทีหนึ่งคนนี้ตกใจนึกเอ๊ะนี่กูหลับไปทั้งไงหว่าได้ลืมบาทวายุ่งหมด ภาวนาวุฒธโอภาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรไปอะไรไอ้ด้านอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานดีสองมีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตรงตัวดีพอถึงฌานทีสามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองนะเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้พอถึงฌานทีสามตัดปีติทิ้งไปแลื่อสุข,ขกับเอกรตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไปแต่ก็มีจิตทรงตัวมากถ้าจะสังเกตทางด้านขปศะตรทร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็ตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกรงจัดแต่ความจริงมันไม่เกรงนั่นคืออารมณ์เกรงสมาธิจะมีการทรงตัวมากร่างกายเหมือนไขมัดไปแน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กําลังใจทางหูนินเสียงน้อยลงเบาลงจิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้แปลการของฌานที่สามอาการของฌานที่สี่ฌานที่สี่ก็ตัดฉกทิ้งไปเกิดเอกตาไอเดกตาเอกตาคืออารมณ์ป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว <c oughs> เพิ่มเบ,บาคขาเข้ามาอาการของฌานที่สี่ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงา 1, 2, 3, อา์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ เวลามันน้อยก,การก็อาจารย์ขณชาตินิสีของเขาทุกของขพูดสองขั้นตามตามอันดับของชาติถ้าการขณชาตินิสีียังหยาบเข้าถึงเวลานั้นจะไม่รู้สึกมีลมให้ใจเข้าออกเพราะลมให้ใจเขาออกได้ละเอียดมากเกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงน,น้อยๆขยายเสียงในขนาดเทเสียงตั้งไกลดังจ,จัด อยาได้ยินเสียงขยายเสียงแว่แวๆนี่เป็นชาณิสีอย่างหยาบแววนิดเดียวถ้าถึงขั้นชาณิสีละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลยแลวก็ไม่รู้ลงให้ใจเขาออกมีเหมือนก็เราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจถ้าจะถามว่าอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายเนี่ยโก็ย,ยงรับแมเมืม่อสมัยฉันฝึกใหม,ใหม่มีพระเพื่อนองค์ไปปฏิบัติในโบสถ พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งพื้ดยันกูติมพระบานเลยบอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับพอตอนชาวหลวงปานออกมาเวลาฉันข้าวเสร็จจะบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดีวไอคนกลัวดีดหายยากนี่ขอญาติญาติโยมบริษัทเข้าใจอาการของฌานของสมาธิไว้วันนี้พูดแค่สมาธิก็พอนะเห,หลือเวลาสามนาทีขออ้อนอีกครั้งหนึ่งว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กน้อยทาได้ประเดี๋ยวเดียวก็เคลื่อนรูล้ลมหายใจเขาออกนิดหน่อยภาวนาว่าพุธทโธทนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายไปที่เรื่องอื่นเข้ามาแทรกรู้ตัวจิตเคลื่อนไปก็เริ่มตนมันใหม่อย่างนี้ะไรสงเป็นเทวดาบานสวรรค์ช่้นดาวดึงได้ยังไม่ได้กุณรีเทบรนะแต่ในการในสองถ้าเข้าถึงอุปจารแลสมาธิคือมีจิตอิ่มเอิบผ่านปีติปีติั้งไม่ได้ผ่านทั้งห้าอย่างนะ บางคนก็ผ่านทั้งสองสามอย่างบางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ผ่านเลยแต่ว่ามีจิตใจชุ่มชื่นอาการจะไม่ผ่านแต่มีจิตใจชุ่มชื่นมีจิตทรงตัวนานกว่าคณ้ากาสมาธิอาจจะใช้เวลาสามนาทีสีนาทีห้านาทีก็ได้แต่ก็ไม่แน่นักแต่จิตใจสบายมากมีจิตทรงตัวมาก ถ้าจิตใจเข้าถึงอุปจารสมาธิอย่างนี้ท่านบอกว่าจะเกิดเประเทวดาชั้นไหนในหกชั้นให้เลือกอาตามชอบใจสำหรับอาการเขาปีติห้าอย่างก็จงอย่าลืมหนึ่งขนลุกขนพองสยองกล้าวสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครงตีเต้นเหมือนปลุกพระแลือต่อตัวลอยบรรยากาศห้ามีอาการทราบซ่าน อ้าการห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นพระบรรดาญายโยมพระทุบริษัททุกคนอย่าสนใจกับอาการปล่อยมันมันจะเต้นมันจะขนเราพองสย้องกาง้าวไงก็ช่างมันน้ำตาจะไหลก็ช่างมันเราถือว่าเราคุมที่ใจใจเป็นสุขกวแล้วกันถ้าหากว่าสมาธิก้าวเลยไปอาการนั้นมันก็จะหยุดเองต่อไปให้สังเกตอารมณ์ของฌานถ้าฌานที่หนึ่งหูจะไม่รำคาญในเสียง ถ้าชาในสองจิตใจ,จมีการชุ่มชื่นแต่ว่าตัดจะไม่มีการภาวนาตั้งแต่ชานีนสองไปภาวนาหายเองนะไม่ใช่เราเลิกเองถ้าเราเลิกแทนตัวเขาไม่ได้นะต้องหายเองถ้าชานสามความชุ่มชื่นเออบิ่มจะหายไปมีการเคลียดทรงตัวทรงตัวมากสมาธิเรียกว่าตึงเป่งหรือเรียกว่าดิ่งแล้วก็ไม่สัตว์ราชชาได้ใช้ได้สัตว์ อาหูจะดินเสียงที่ดังๆังดินเสียงน้อยลงมีการไม่เคลื่อนไหวจิตทรงตัวมากถ้าเป็นอาการของฌานที่สีจะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมงหายใจมีตามโมติแต่ภาษสากับจิตแยกกันเด็ดขาดจะนนการเคลื่อนไหวการหะกอดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตามอันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สี่ถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้เวลาหมดแล้วาติโยมตอนนี้ไปขบันดาญ,ญาติโยมพุทธวิสัหลายตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน